ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ สรุปดราม่า แม่แตงโมตัวจริง คือใครกันแน่ สรุปดราม่า แม่แตงโมตัวจริง หลังอัจฉริยะเปิดประเด็นเอกสารแตงโม ไม่มีเลข สิบสาม หลักของแม่ ล่าสุดพี่ชายญาติ ยืนยันต่างกัน กลายเป็นประเด็นใหม่ขึ้นมาอีกครั้ง จากกรณีที่นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม ที่ออกมาเปิดประเด็นว่า ต้องบอกว่าแม่จิ๋มพนิดาศิรยุทธโยธิน เป็นแม่ของแตงโมนิดา พัชรวีรพงษ์แท้จริงหรือไม่ เนื่องจากในเอกสารต่างๆ ของแตงโม ไม่ปรากฏเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักของคุณแม่ ทั้งใบแจ้งเกิดที่ระบุชื่อและเลขบัตรประชาชนของพ่อโส แต่คุณแม่พนิดามีแค่ชื่อ รวมถึงเอกสารต่างๆของแตงโม ก็เป็นแบบนี้เหมือนกันหมด และอยากขอตรวจ ดี เอ็น เอ แม่พนิดาอีกด้วย ในประเด็นนี้หากย้อนไปเมื่อปี สองห้าห้าสาม เคยมีข่าวที่ทำเอาคนงงหนักกันทั้งประเทศ รวมถึงตัวของแตงโมเองก็เช่นกัน เมื่อมีญาติของนางไพรัตน์ ชัยมงกุฎ ชาวอำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งเสียชีวิตจากอุบัติเหตุไป ได้ออกมาให้ข่าวก่อนหน้านางไพรัตน์จะสิ้นใจว่าเจ้าตัวร้องไห้คร่ำครวญจากเจอลูกสาวที่พลัดพรากจากกันมานานหลายสิบปี ตั้งแต่ลูกยังเล็ก ชื่อนางสาววันวิสา สุวรรณพร ชื่อในวงการนักแสดง ชื่อแตงโมภัทรธิดา พัชรวีรพงศ์ ทำเอาเรื่องดังกล่าว ส่งผลให้แตงโมถูกวิพากษ์วิจารณ์ในสังคมเป็นอย่างมาก โดยเวลานั้นปี สองห้าห้าสาม แตงโมได้ออกมาให้ข้อมูลเรื่องนี้โดยยืนยันว่า ไม่รู้ว่าผู้หญิงที่เสียชีวิตคือใคร พร้อมระบุว่าตั้งแต่มีข่าวออกมาได้คุยกับพ่อโสพลพัชรวีรพงศ์ ซึ่งพ่อตนก็งงเหมือนกันว่าเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นมาได้อย่างไร แต่ไม่ได้ซีเรียสหรือติดใจอะไรมากนัก เพราะไม่เป็นความจริง และยืนยันว่าพ่อเป็นคนจังหวัดภูเก็ต ส่วนแม่ชื่อนางพนิดาศิรยุทธโยธิน เป็นชาวจังหวัดลพบุรี ตอนนี้พักอาศัยอยู่ที่กรุงเทพมหานคร ทั้งพ่อและแม่แยกทางตั้งแต่ตนเองยังเด็กๆ แม้ตนเองอาศัยอยู่กับพ่อ แต่ได้โทรศัพท์ติดต่อพูดคุยกับนางพนิดาอยู่เรื่อยๆ จนกระทั่งล่าสุดหลังจากนายอัจฉริยะได้ออกมาตั้งข้อสงสัย แม่จิ๋มเป็นแม่ของแตงโมนิดาจริงหรือไม่ ผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่บ้านโพมูล อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี บ้านของนางศรีไพชัยมงกุฎ น้องสาวของนางไพรัตน์ที่อ้างว่าเป็นแม่แท้ๆของแตงโม เพื่อสอบถามข้อเท็จจริง การออกมาเรียกร้องขอเจอดาราสาวแตงโม ซึ่งระบุว่าเป็นลูกสาวของนายไพรัตน์กับนายวีรศักดิ์ แต่ไปพบบ้านปิดเงียบ ไม่มีคนอยู่บ้าน ผู้สื่อข่าวจึงได้เดินทางไปพบนายพิทูลพรหมการ อายุ หกสิบสาม ปี อดีตคนงานก่อสร้าง และเป็นผู้ใหญ่บ้านในสมัยนั้น เล่าว่านายวีรศักดิ์ สามีของนางไพรัตน์ เป็นญาติของตน เป็นผู้รับเหมาที่กรุงเทพ ได้เอาพ่อตาพ่อของนางไพรัตน์ไปทำงานที่กรุงเทพด้วยโดยการชักชวนตนและเพื่อนบ้านรวมห้าคนไปทำงานขณะที่นางไพรัตน์ได้ตั้งท้องประมาณหกเดือนพอทำงานได้สามเดือนนางไพรัตน์ก็คลอดลูกออกมานายวีรศักดิ์ก็มาบอกข่าวดีกับคนงานว่าได้หลานแล้วนะชื่อว่าแตงโมส่วนที่สาเหตุชื่อว่าแตงโม เพราะที่บ้านปลูกแตงโมเยอะจากคลอดประมาณหนึ่งเดือนนายวีรศักดิ์ได้เอาลูกมาที่ทำงานพอแตงโมอายุหกเดือนซึ่งเป็นช่วงสงกรานต์ทั้งหมดพากันกลับบ้านที่อุบลประมาณห้าวันก็กลับไปทำงานต่อที่กรุงเทพหลังเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากอุบลนางไพรัตน์และนายวีรศักดิ์ได้ทะเลาะกันหนักจนนางไพรัตน์หอบแตงโมกลับมาอยู่ที่บ้านโพมูล อำเภอวารินชำราบไม่กลับไปหานายวีรศักดิ์อีกจนนายวีรศักดิ์ขึ้นมาตามหานางไพรัตน์กับลูกสาวก่อนจะเอาน้องแตงโมกลับไปด้วยและไม่ยุ่งเกี่ยวกัน ต่อมานางไพรัตน์ประสบอุบัติเหตุสาหัสได้มีการร้องขออยากเจอลูกสาวคือน้องแตงโมก่อนตายจนเป็นข่าวดังในขณะนั้นแต่กลับถูกปฏิเสธพร้อมทั้งโดนขู่กลับว่าจะฟ้องทางญาติจึงปล่อยไปไม่ยุ่งเกี่ยว จนมีการลือข่าวขึ้นมาตนยังยืนยันว่านายวีรศักดิ์หรือเฮียศักดิ์ผู้รับเหมาที่เคยทำงานด้วยกันคือคนเดียวกันเพราะอยู่ด้วยกันเป็นปีจำไม่ผิดแน่นอน นายสมศักดิ์แสนเลิงอายุแปดสิบสี่ปีอดีตคนทำงานกับนายวีรศักดิ์ให้การยืนยันเช่นเดียวกันหลังจากดูรูปในโซเชียลเล่าว่านายวีรศักดิ์หรือเฮียศักดิ์ เป็นคนเดียวกันกับสามีของนางไพรัตน์หรือติ๋มที่อ้างตัวเป็นแม่แตงโมก่อนตายคนในชุมชนรู้ดีเพราะแตงโมเดินแก้ผ้าเล่นในชุมชนกับลูกของชาวบ้านในชุมชนจนนายวีรศักดิ์มารับตัวไปขณะที่พระครูโสพลคณารักษ์อายุเจ็ดสิบสองปีเจ้าวาดวัดโพมูลที่เป็นพระสงฆ์ที่ประกอบพิธีฌาปนกิจให้นางไพรัตน์เปิดเผยว่าข่าวการเรียกร้องให้ดาราสาวแตงโมกลับมาดูใจนางไพรัตน์นั้นเป็นเรื่องจริงและชาวบ้านบางส่วนก็รอคอยว่าแตงโมจะมาหรือไม่สุดท้ายก็ไม่มาพระครูโสพลยังเล่าอีกว่าหลังเสร็จพิธีฌาปนกิจหนึ่งวันได้มีรถเก๋งขับมาที่เมรุของวัดแล้วนำพวงหรีดออกมาจากท้ายรถขึ้นไปแขวนบนเมรุแสดงความไว้อาลัยตนเองเห็น แต่ไม่ได้เดินเข้าไปถามเพราะเข้าใจว่าเป็นตัวแทนของทางแตงโมที่มาแสดงความไว้อาลัยต่อนางไพรัตน์ หลังมีประเด็นข่าวนี้เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนต่อยดายศพี่ชายแตงโมได้โพสต์ภาพแตงโมในวัยเด็กที่ถ่ายคู่กับตนเองมีเพียงภาพอีโมจิรูปหัวใจสีแดงดวงเดียวตอกย้ำความสัมพันธ์พี่น้องอย่างไรก็ตามเรื่องที่เกิดขึ้นครั้งมีชีวิตของแตงโมเคยโชว์ใบเกิดนั้นระบุว่ามารดาชื่อนางพนิดาศิรยุทธโยธินอายุ ยี่สิบเก้า ปีในขณะนั้นบิดาชื่อนายโสพล อายุ สามสิบเก้า ปีในขณะนั้นโดยผู้ช่วยนายทะเบียนท้องถิ่นเขตพระโขนงเป็นนายทะเบียนผู้รับแจ้งเกิดรับแจ้งเกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองห้าสองเจ็ด ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก Nation Online ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ